เมื่อลำไส้เรายาวอย่างเนี้ย สิ่งที่จะช่วยทำให้ระบบการย่อยการดูดซึมดี มันเกิดจากหนึ่ง ก้านตองเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดี เชียงดาสุดยอดของการดูแลตับอ่อน ให้สามารถกลับมาส่งเอนไซม์ต่างๆ เข้ามาเปิดในบริเวณลำไส้เล็ก และนอกจากนั้นยังมีชะเอม มะขามป้อม แล้วก็ปัญจขันธ์ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่าปัญจขันธ์เวลากินเข้าไปนะ เวลาดื่มเข้าไปนะ มันจะฟูค่ะ มันจะทำให้อุจจาระเนี่ยฟู ฟูปุ๊บเนี่ยบริเวณลำไส้ก็จะได้มีการเคลื่อนไหว มีการขยับ และทำให้ระบบขับถ่าย ส่งบริเวณขับถ่ายไปบริเวณลำไส้เล็กเนี่ยค่ะ จากบริเวณลำไส้เล็กเนี่ย ท่านผู้ชมตามมานะ บริเวณลำไส้เล็ก รอยต่อของลำไส้เล็กเนี่ยเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ และให้มีการเคลื่อนตัวของบริเวณลำไส้ใหญ่ เข้าสู่ระบบอุจจาระ แล้วก็อุจจาระมาได้ เพราะฉะนั้นปัญจขันธ์ถือเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ช่วยทำให้กากใยฟู ส่วนก้านตองนั้นเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ และจากนั้นเพิ่มพละกำลังเสริมธาตุไฟด้วยกระชายดำค่ะ